สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้พี่ก็มีเทคนิคการแกะก้างปลาทูแล้วก็การทอดมะเขือยาวไม่ให้ดำนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้มาทำแบบเต็มเมนูให้ดูนะคะ เพราะว่าน้ำพริกกะปิทำไปหลายรอบแล้วค่ะ พี่ก็จะมาแบ่งปันเทคนิคการทอดมะเขือยาวนะคะ ไม่ให้ดำค่ะ ให้เหลืองสวยแบบนี้นะคะ ว่าทำยังไงค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ รวมถึงการแกะก้างปลาทูออกแบบง่ายๆนะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ มาเริ่มทำมะเขือยาวกันก่อนนะคะ ผสมเกลือป่นกับน้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็หั่นมะเขือยาวตามที่เราชอบค่ะ แบบนี้นะคะ แช่ลงไปเลยค่ะ มะเขือนี่ต้องล้างก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดก่อนค่ะแช่ไว้ประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีก็ได้นะคะ ถ้าทำเลยก็ได้ค่ะ พี่จะใช้เป็นไข่ไก่นะคะ สี่ฟองค่ะ ตีก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอามะเขือมาซับน้ำนิดนึงค่ะ ใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ ซับแบบนี้เลยค่ะ พอซับน้ำเสร็จเราก็จะเอาไปคลุกกับแป้งนะคะ เป็นแป้งทอดกรอบค่ะ เสร็จแล้วก็ชุบไข่นะคะ ทอดได้เลยค่ะ คลุกแบบนี้นะคะ เวลาชุบไข่ไม่ต้องแช่ไว้นานนะคะ แป้งจะเละนะคะ ทอดออกมาจะไม่สวยค่ะ แล้วก็เอาลงทอดได้เลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ลดเหลือไฟกลางนะคะ ทอดมะเขือจะใช้เวลาไม่นานนะคะไข่กับแป้งที่เคลือบอยู่ด้านนอกก็จะกรอบๆค่ะ มะเขือด้านในก็จะนิ่มนะคะ ทอดมะเขือให้สีสวยนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ไม่ยากนะคะ ลองทำกันดูเลยค่ะ อันนี้พี่ไม่ได้ทอดให้ดูนะคะ เป็นชะอมค่ะ ชะอมไข่นะคะ ทอดให้ดูหลายทีแล้วค่ะ ก็เลยข้ามไปนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่การแกะก้างปลาทูกันนะคะ นี่ค่ะ เอาปลาทูมานะคะ ใช้มีดค่ะ เคาะเคาะตรงครีบด้านหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงท้องก็เคาะด้วยนะคะ นี่นะคะ ใช้ปลายมีดค่ะ ถ้ามีกระดูกโผล่ขึ้นมาก็ไม่ต้องใช้ปลายมีดก็ได้นะคะ บางตัวจะไม่โผล่ค่ะ เคาะด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรงท้องนิดนึงค่ะ ดึงออกมานะคะ กระดูกตรงหัวนะคะ ตรงที่เขาหักคอปลาค่ะ มันก็จะโผล่ขึ้นมาก็จะดึงออกง่ายแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนหมดนะคะ เป็นเทคนิคการแกะก้างแบบง่ายๆค่ะ นี่นะคะ มันจะโผล่แบบนี้เลยค่ะ ดึงออกมาแบบง่ายๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ ปลาทูของเราก็เป็นตัวเหมือนเดิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการแกะก้างปลาทูแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็การทอดมะเขือยาวไม่ให้ดำนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ